ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะกับ YAMAHA R6 ลูกค้าคนนี้ เก่าแก่โบราณ ตั้งแต่สมัย รู้จักกับแกตั้งแต่รุ่น Aerox
Aerox อ่ะนะก็คือ
Yamaha Aerox เป็นลูกค้า
บากบั่นกันมาตั้งนาน
ประจำลูกค้าของเราค่ะ วันนี้ออกรถ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเขานะ วันนี้ให้เกียรติมากเลย
เขา จะไม่ค่อยให้เห็นหน้า วันนี้ให้เกียรติมากค่ะ กับติด
นี่ 40 วัตต์
ตำแหน่งซ่อนๆด้านในนี่ก็หากันพักนึงอะค่ะคันนี้นานมากหลายชั่วโมงเลย นานเพราะหาตำแหน่งไฟนะสเต็ปไฟ
ใช่แต่ก็ได้สวยงามมาก
ทำได้เหมือนคันอื่นไหมพี่ขวัญ
เหมือนคันอื่นเลยให้พี่ก็ให้พี่
อันนี้คือไฟเดิมของตัวรถเขาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ไปเดินใช่ใช่ทางเดียว
อ่ะ อันนี้คือไฟสีขาว
นี่โอ้โห ใช่ครับ
เปิดสีขาวอยู่ แล้วก็พี่ก็พักไฟได้นี่
ไปได้
นี่นะคะ ตรงกลางปิด สีเหลืองคือไฟสูง เวลาพี่ไปโค้งหมอบตรงนั้น
โอ้ย
พี่เปิดไฟเหลืองก็ได้ แล้วก็พาไฟได้ หรือพี่อยากเคลียร์ทางเจอหมอก พี่เปิดที่ไฟสูงค้างได้เลย ข้างล่างจะตัดขาว ข้างบนจะตัดเหลือง
เปิดขาวอยู่ก็ได้นะ แล้วเปิดไฟสูงค้างก็ได้ครับได้หมด
เปิดไฟขาวอยู่ อยากเคลียร์ทาง เปิดลำแสงนี้ได้เลยนี่
แล้วมาปิดให้เขา
ใช่ค่ะนี่ค่ะไฟร้านขวัญเป็นเส้น
มันเล่นไฟอ่อนโอเค
cut off ตรงแบบนี้นะ ร้านเราไม่มีไฟฟุ้งนะคะ ลูกค้าชอบสอบถามของเราเป็น cut off ตรงแบบนี้นะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์มีให้บริการพร้อมกับรับติดตั้งทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย โอเค สวัสดีค่ะ